เรื่องที่ดี นาง จึงได้เหาะหนี ด้วยความรวดเร็ว ซึ่งความรวดเร็วของนางมณีเมขลานี้ก็ถือได้ว่าหาตัวจับได้ยาก รามสูร ไล่ตามยังไง ก็ไม่มีทางทันแน่ เมื่อรามสูร ไล่ตามเข้าไป ในช่วงที่อยู่ระยะใกล้ และจะทันแล้ว นางมณีเมขลาก็จะล่อแก้วให้เกิดแสงวิบวับ และแสงของดวงแก้วนั้นก็จะสะท้อนเข้าดวงตาของรามสูร ทำให้รามสูรระคายเคืองตา และตามไม่ทัน นางทำเช่นนี้อยู่บ่อยครั้ง จนรามสูรรู้สึกโมโหเป็นอย่างมาก ที่ในตอนนี้นางมณีเมขลาล่อแก้วจนเกิดเป็นแสงวิบวับทำให้เขาแสบตา รามสูร จึงได้ขว้างขวานออกไปใส่นางในทันที จนเกิดเป็นสายฟ้าและเป็นเสียงฟ้าผ่าอย่างรุนแรงดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่ว แต่ขวานนั้นก็ไม่โดนนางมณีเมขลาเลยแม้แต่น้อย แม้รามสูรจะขว้างขวานออกมาครั้งใด นางมณีเมขลาก็จะหลบได้ ขวานนั้น ไม่โดนนางเลยแม้แต่ครั้งเดียว นาง สามารถหลบหลีกด้วยความเร็วได้เสมอ และเมื่อขวานที่ขว้างออกมาไม่โดนตัว